insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News จากกรณีนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์กรณีที่ขณะนี้มีหลายพรรคการเมืองพยายามลงพื้นที่ภาคใต้ว่าในฐานะที่เป็นสสภาคใต้ ภาคใต้เป็นพื้นที่ที่ไม่มีการซื้อเสียง พวกตนมาแม้แต่สลึงเดียวก็ไม่เคยใช้ในทางการเมือง แต่ต้องเหนื่อยและต้องรับใช้ประชาชนตลอดชีวิต ล่าสุด สิบเก้า กันยายน นายณัชนนท์ ศรีก่อเกื้อ สสสงขลาเขตเจ็ด พรรคภูมิใจไทย ได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัว ระบุใจความว่าในอดีตอาจจะไม่มีจริง แต่ปัจจุบันมีการเตรียมการในพื้นที่เขตเจ็ดบ้านผม อำเภอนาทวี และอำเภอสะบ้าย้อย คนที่เคยเป็นอดีตสสประกาศตัว เคยทำงานใกล้ชิดท่าน ทำงานการเมืองสุจริตแบบท่าน สั่งให้ทีมเดินเก็บบัตรประชาชน เลขบัญชีธนาคาร และสัญญาว่าจะให้เงิน ห้าร้อย บาท บอกกับคนทั่วไปอย่างไม่ละอาย ว่ารอบนี้เลือกตั้งจะใช้เงิน หนึ่งร้อย ล้านบาทเพื่อซื้อให้ชนะ ขอให้ท่านตรวจสอบมีจริงหรือไม่ ด้านนายสิริโชคโสภา อดีตสสสงขลา ที่แพ้ให้กับนายณัชนนท์ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และว่าที่ผู้สมัครสสสงขลาเขตเจ็ด พรรคประชาธิปัตย์ ออกมาโพสต์ Facebook ส่วนตัว ตอบโต้ด้วยความดุเดือด โดยมีการแคปโพสต์ที่นายณัชนนท์ระบุไว้ก่อนตอบกลับดังนี้ ผมเห็นท่านโพสต์เรื่องเด็กขี้ร้องมาหลายหนแล้ว ก็ยังสงสัยว่าเด็กขี้ร้องนั้นคือใคร บัดนี้กระจ่างแล้วครับว่าเป็นตัวท่าน ขนาดยังไม่มีการเลือกตั้งก็ร้องแล้ว อย่าไปร้องผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งหมายถึงผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่น เพราะเขาเหล่านั้นย่อมมีสิทธิ์จะเอือมระอากับนักการเมืองประเภทคางคกขึ้นวอ มาร้องผมนี่สิครับ ท่านเห็นด้วยกับผมไหมครับ ว่านักการเมืองสมัยนี้บางคนหน้าด้านมาก ได้มาเพราะการซื้อเสียง แต่ตอนนี้เกลียดการซื้อเสียงมาก เวลาออกสื่อ คงจะลืมว่าในอดีตเคยหอบเงิน หกสิบ กว่าล้านบาท มาหล่นเรี่ยราดไว้แถวนี้ ผมแนะนำครับ ให้กินน้ำมันตับปลาให้มากๆ จะได้ไม่หลงลืมว่าตัวเองเคยทำอะไรไว้ในอดีต ท่านไม่ต้องกลัวจนขี้ขึ้นสมอง เฝ้าท่องคาถาเสียงดี เสียงดี และส่งคลิปเสียงดีไปตามกลุ่มต่างๆเท่านั้นก็พอครับ แต่สำหรับผมขอเลือกที่จะลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชน ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน แล้วเจอกันวันเลือกตั้ง ขอให้โชคดีครับ ชวนย้ำพื้นที่ภาคใต้ไม่เคยใช้เงิน ขอประชาชนรักษาอุดมการณ์เดิม ชี้เห็นทุกพรรคบอกจะแลนด์สไลด์ แต่จะแลนหรือไม่ ต้องดูตอนเลือกตั้ง เผยเตือนคน ประชาธิปัตย์ย้ายซบพรรคเฉพาะกิจ ขอให้คิดให้ดี เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสิบนาที วันที่ สิบเก้า กันยายน ที่รัฐสภา นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร ให้สัมภาษณ์ถึงกรณี ขณะนี้มีหลายพรรคการเมืองพยายามลงพื้นที่ภาคใต้ว่า ในฐานะที่เป็นสสภาคใต้ ภาคใต้เป็นพื้นที่ที่ไม่มีการซื้อเสียง พวกตนอยู่มาแม้แต่สลึงเดียวก็ไม่เคยใช้ทางการเมือง แต่ต้องเหนื่อยและรับใช้พี่น้องประชาชนตลอดชีวิตเห็นทุกพรรคบอกจะแลนด์สไลด์หมด แต่จะแลนหรือไม่ ต้องเอาไว้ดูตอนนั้น แต่สิ่งที่พวกผมยังทำอยู่คือการรณรงค์กับพี่น้องประชาชน ว่าขอให้รักษาอุดมการณ์เดิม อย่ายอมให้ใครมาซื้อ ต้องทำให้นักการเมืองไม่โกง ถ้าคนลงทุนแล้วไม่เอาคืนมันยาก หรือถ้านักการเมืองไม่โกง พรรคการเมืองก็ต้องโกง เพราะต้องเอาเงินมาเป็นทุน ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เราเห็นอยู่ ไม่มีคนที่ไปซื้อตำแหน่งเข้ามาแล้วไม่หาผลประโยชน์ หายาก ฉะนั้นประชาชนต้องตระหนักเรื่องนี้ว่าถ้าเรายอมรับเงื่อนไขที่เขาให้เงินแล้วไปลงคะแนน ผลที่ตามมาคือประชาชนขาดทุน เพราะคนเหล่านั้นเข้ามาหาผลประโยชน์ นายชวนกล่าว เมื่อถามว่าได้ให้แนวทางกับคณะกรรมการบริหารพรรคบ้างหรือไม่ นายชวนกล่าวว่าคณะกรรมการบริหารพรรคเขาก็บริหารไปตามแนวนโยบายของเขา ความเห็นแต่ละคนก็แตกต่างกันไป แต่ในส่วนของคนที่อยู่กับพรรค คนที่มั่นคง ตนพยายามบอกเขาว่าถ้าเป็นไปได้อย่าเปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆ เพราะหลายพรรคก็เป็นพรรคเฉพาะกิจชั่วคราวเท่านั้น นายชวนกล่าวว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่แม้จะได้กี่คนก็เป็นพรรคการเมืองที่มั่นคงตลอดไม่เปลี่ยนแปลง ตนก็พยายามบอกเพื่อนๆที่มีพรรคการเมืองอื่นมาเกลี้ยกล่อมและมีแนวโน้มว่าจะไปว่าให้คิดดีๆไปอยู่พรรคการเมืองที่เป็นพรรคเฉพาะกิจมันก็ชั่วคราวเมื่อเสร็จภารกิจพรรคนั้นก็ล้มไปซึ่งเป็นแค่การให้แนวความคิดเข้าไปเท่านั้นแต่จะไปห้ามเขาไม่ได้ ถามต่อว่าเคยชวนคนที่ไปแล้วกลับมาหรือไม่ นายชวนกล่าวว่าตนไม่แน่ใจเพราะคนออกไปแล้วมาบอกตน ตนก็เตือนทุกคนว่าไม่อยากให้ออกไป แต่เมื่อเขาจำเป็นต้องออกไปก็ไปห้ามเขาไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ